สวัสดีครับ พวกเราศิลปินจาก True Fantasia ครับผมเนื่องในวันวิสาขบูชานะครับหรือว่าวันพระใหญ่นะฮะเราก็ถือโอกาสดีเลยมาเข้าวัดทำบุญกันซะหน่อยนะปกติแล้วทำงานเข้าวัดไหมฮะ
เข้าวัดครับผมพอเวลามีเราว่างนะผมจะหาเวลาไปวัดไปทำบุญอยู่เรื่อย
อ๋อ ส่วนใหญ่ไปวัดไหนครับ
ๆส่วนใหญ่ไปวัดไหนผมจะไปวัดไร่ขิงเพราะอยู่ใกล้บ้านครับ
วัดระฆังเคยมาไหมฮะ
เคยมาเคยมาร้องเพลงแถวนี้แล้วเคยมาไหว้พระด้วย
อ๋อดีครับแล้วสองสองคนเนี้ฮะ
ครับของผมก็เนี่ยจะมาที่นี่แหละครับเพราะว่าใกล้บ้านสุดแล้วแล้วก็จะมีวัดแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนของเอ็มจะไม่ค่อยจริงๆจะบอกไม่ค่อยได้เข้าแต่ว่าช่วงหลังๆพอมาทำงานวงการบันเทิงรู้สึกว่าเข้าวัดทำบุญแล้วดีขึ้นก็เลยเข้าวัดทำบุญบ่อยขึ้นค่ะ
ผมเข้าวัดแล้วร้อนไม่เข้าครับเฮ้ไม่ใช่นะฮะก็เข้าบ่อยครับวัดระฆังนี้มาครั้งที่สองแล้วครับผม
การเล่นเอง
<laughs> เอาดีกว่าแล้วเราว่าเราไปเอาอุปกรณ์ดีกว่า ทำบุญดีกว่าไป
วันนี้จึงถือเป็นโอกาสดีเนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญของพวกเราชาวพุทธ เพราะเกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา สาม เหตุการณ์ด้วยกัน คือการประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ทั้ง หก หนุ่มสาวก็เลยขอแวบจากการฟิตซ้อมคอนเสิร์ต เอ เอฟ Virgin Fin Concert มาทำบุญไหว้พระเพื่อเป็นสิริมงคลที่วัดระฆังโฆสิตารามแห่งนี้ค่ะ แต่ก่อนอื่นทั้งหมดขอไปสักการะรูปหล่อสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านหน้าพระอุโบสถก่อนจะเข้าไปกราบนมัสการพระประธานยิ้มรับฟ้าที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถค่ะ เสร็จแล้วนะคะทั้งหกหนุ่มก็ขอมาทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงที่เชื่อกันว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่ออายุหรือเสริมความรุ่งโรจน์ให้กับชีวิตเช่นเดียวกับไฮไลท์สำคัญที่ใครมาถึงวัดระฆังแล้วพลาดไม่ได้นั่นก็คือการเคาะระฆังที่เชื่อกันว่าจะทำให้ชื่อเสียงดังก้องไกลเหมือนเช่นเสียงระฆังค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ใครมาทำบุญวัดระฆังแล้วไม่พลาดนั่นก็คือการให้อาหารนกและปลาหกหนุ่มสาวก็เลยไม่รอช้ารีบจัดการซื้อขนมปังกันเลยละค่ะ
ขอพรอะไรกันบ้าง
มาที่วัดระฆังนะคะยังมันต้องขอเรื่องแบบว่าชื่อเสียงอยู่แล้วอ่าให้ดังกังวานเป็นระฆังไพเราะเพราะพริ้งให้ชื่อเสียงเราไปไกลๆ
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันค่ะแล้วก็ส่วนตัวเอ็มจะแบบให้ครอบครัวอยากให้คุณพ่อคุณแม่มีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ก่อนมาเข้า เอ เอฟ อะครับก็มาสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็มาตีระฆังขอให้ติด เอ เอฟ ครับ
มีเรื่องราวมีเรื่องราว
แล้วคชาล่ะคชาขออะไร
ผมขอเหมือนทุกคนเลยครับ
รวมๆกัน
รวมๆกัน
ครับผมก็ขอให้คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับดังๆปังๆนะฮะผมขอให้แฟนคลับที่มามีความสุขกลับบ้านครับผม
เริ่มซ้อมกันอยู่คิดว่าพอถึงวันคอนเสิร์ตปั๊บพวกเราจะพร้อมพอดี
ใช่จะบอกว่าทุกคนซ้อมหนักมากๆแล้วก็ต้องงัดทีเด็ดของคู่ตัวเองออกมาสู้นะคะก็อยากจะให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ
เอ เอฟ Virgin Fin Concert ครับผม
ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคะที่ Thunder Dome เวลาประตูเปิด สิบห้า สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ
พวกเรา เอ เอฟ ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
ครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาต่อ
เย้
เหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้งที่อยากบอกเหลือเกิน
ก็เข้าวัดทำบุญกันไปอนุโมทนาสา